มาดู จี เอ็กซ์ แซด คันนี้ครับ อู้หล่อครับน่าหล่อเนาะ โอ้ยดูกับหางจะก็ วุดวิดเนาะ โอ้ยโค้งตรงนี้นี่น่ากลัวมากครับดูครับ โค้งหักศอกเนาะ อันนี้นี่ไม่หักศอกเท่าไหร่ครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มมาเหมือนเดิมครับโอ้อ้อยสวยครับอ้อยสวย ลูกสามคันหลังครับคัลเลอร์ จี เอ็กซ์ แซด ครับสามหกศูนย์เนาะ มาดูรถหล่อถอยเข้าดั้มบ้างครับ จี เอ็กซ์ แซด กับสามหกศูนย์เนาะ ดูว่าจะแม่นไหม เลี้ยงครับเลี้ยง โอ้ทรงสวยใช้ได้ครับคันนี้ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์เนาะ รอบเดียวจบไหม โอ้รอบเดียวจบครับน้อง แม่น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  เอา โอ้รอบเดียวจบกับแม่นมากครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์เนาะ